สวัสดีค่ะ รีวิวเปลี่ยนตูดชาร์จของ Huawei วาย ห้า Lite นะคะ อ่ะ อันนี้เป็นตูดชาร์จอันเก่าของ วาย ห้า Lite นะคะ นี่นะคะ อืม ซึ่งมันชาร์จเข้าช้ามากนะคะ แล้วก็ตูดชาร์จหลวมนะคะ ติดติดดับดับๆนะคะ เวลาที่เราเสียบชาร์จเข้าไปนะคะ มันจะหลวมนะคะ มันจะไม่เข้านะคะ เราต้องขยับหรือว่าบิดนะคะ มันถึงจะเข้านะคะ ตอนนี้ได้ทำการเปลี่ยนตัวชาร์จตัวใหม่ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่นะคะ อยากเทียบให้ดูนะคะ อันเก่ากับอันใหม่ เนี่ย อันนี้เป็นอันเก่า อันนี้เป็นอันใหม่นะคะ นี่นะคะ อันเก่าเนี่ย ไอ้แง่งๆข้างในมัน มันงอนะคะ เห็นไหมมันงอ นี่นะคะ อันนี้เป็นอันใหม่ นี่นะคะ เห็นไหมว่าอันใหม่มันจะไม่งอนะคะ ข้างใน มันจะตรงนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาลองเสียบชาร์จดูนะคะ นี่นะคะ เสียบชาร์จ นี่นะคะ ชาร์จเข้าเลยนะคะ นี่นี่นะคะ นี่นะคะ โอเค ตอนแรกนะคะ ตอนแรกมาแบตไม่มีเลยนะคะ เพราะว่ามันเสียบไม่เข้านะคะ มันไม่สามารถที่จะชาร์จได้นะคะ ตอนนี้ทางร้านชาร์จไว้ให้แล้วนะคะ อืม อ่า นี่นะคะ เดี๋ยวดูแบตนะคะ ตอนนี้แบตมี สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ ที่ชาร์จไว้ นี่นะคะ เสียบชาร์จ นี่นะคะ พอชาร์จเข้าไป ไม่ต้องบิดบิดมันเลยนะ พอเสียบปุ๊บเข้าเลย นี่นะคะ นี่ ตรงแบตเตอรี่ตรงนี้นะคะ นี่ที่ขึ้นสายฟ้า อันนี้ชาร์จเข้าแล้วนะคะ หลังจากเปลี่ยนไป สำหรับใครนะคะที่มีปัญหาตูดชาร์จชาร์จไม่เข้า ตูดชาร์จหลวม หรือว่าชาร์จเข้าช้านะคะ พวกซัมซุงนะคะ หรือว่ารุ่นอื่นๆทางร้านก็รับเปลี่ยนนะคะ สำหรับใครนะคะที่สนใจเปลี่ยนนะคะ ก็ติดต่อมาได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ